ผมอยู่ใน construction simulator นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังใช้ Caterpillar นะครับผมแล้วก็รถขุดแล้วก็รถตักเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะเอา เป็นลิฟแฮร์นะครับมาช่วยตักด้วยแล้วกันนะผมไปดูได้เลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะผม คือมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับไม่นิดหรอกแม่งแบบกระตุกเลยอะเดี๋ยว เอากราฟิกลงอีกสักหน่อยนึงคือกราฟิกลงก็ไม่ได้ช่วย เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแม่ ก็มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ นี่ audio เอา กากขึ้นไหมกราฟิก ก็โอ้โหแม่งยังกากเลยดูดิ ดู Cat ดิดูโลโก้ Cat ดิโอ้ ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้บ้าขึ้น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 ไป โอ้โลโก้ Cat ชัดขึ้นมานิดนึงแต่ความกระตุกก็เพิ่มขึ้นนะมานะผม มา ขยับขึ้นมานะครับผมก็ ใช้จอยขับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาลิปแฮร์มาตักด้วยแล้วกันนะครับผม เอาลิปแฮร์มาตักด้วย ไม่รู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้นะครับผม ชนอีกวะเนี่ยวางโคตรต่ำเลยบุ้งกี โอ้วางบุ้งกีอย่างต่ำเลย ยกดี เอาแล้วไอ้นี่มันเอาไอ้นี่มันเป็นอะไรอีกเนี่ยโอ้ เดี๋ยวมันตั้งค่าผิดเหรอไอ้ ทำไมจอยมันตั้งค่าผิดวะ อ๋อต้องเป็น ISO นะครับผม มาตรฐาน ISO นะครับ นี่เคยได้ยินคำนี้ไหม มาตรฐาน ISO นะครับคุณผู้ชมครับ20 นาทีหลังจากนี้ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ วิดีโอเอ้าแล้วมึงยกต่ำอีกแล้ว เอ้าทำไมมันยกต่ำแต่วะ ผมก็คิดว่าผมยกสูงนะอ๋อมันต้องยกสุดเลยว่างั้น ต้องยกสุดเลยครับผม มาตรฐาน ISO โซ เสียงแคทนี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ปึ๊บเด้ การขับนะครับเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะครับ โอ้แต่ผมเร่งแรงอยู่นะมันก็ไม่น่าเบาสักเท่าไหร่นะ ตักดินครับตักดินตักดินแล้วครับตักดินเลย แม่เสียงแคทเพราะจังวะ ไพเราะจังวะไพเราะจังวะ มันดูเหมือนจะต่ำๆใช่ไหมต่ำๆไกลๆใช่ไหมเอาใกล้ๆเลย เด้มาต้องบดกดเด้โอ้ยแม่งไม่ได้มองอีก ไม่ได้มองไม่ได้มอง ไม่รู้คำจะดับหรือเปล่านะครับผม อัดเกมนี้ทีไรนี่อันตรายตลอดนะครับผม เดี๋ยวเห็นไหมแคทมันออกได้สุดแล้วนะครับตอนนี้ อัปเดตมาดีมากเมื่อก่อนแคทมันจะออกได้ประมาณ เท่านี้ประมาณออกได้ประมาณเท่านี้สำหรับ โอ้โหนี่ตัวพังสำหรับไอ้เขาเรียกว่า สำหรับตัวกระบอกตรงบุ้งกีนะครับผมแต่ตอนนี้ออกได้สุดแล้วนะครับ ออกได้แทบสุดแล้วนะครับตอนนี้ ตักดินใส่ดำไว้ครับผม เฮ้ยไปไหนนะ เอาเราไปเดินได้ข้างเดียวอะ บั๊ก ไม่ใช่บั๊กลวน ถ้าอยากให้มันเร็วก็ต้องแบบว่าเอา ขายมันตรงนี้แหละคุณผู้ชม ถ้าอยากเอาสนุกก็ ขับรถไปขายเอานะครับผม เนี่ย แคทเทอร์บิลล่านะครับ เดี๋ยวผมไปเอาลิปแฮร์มา ตักด้วยดีกว่าวะ คนละคันไปเลยกับลิปแฮร์เนาะ คนละคันไปเลย โอ้โหต่ำมากเลยเก้าอี้ คนละคันไปเลยคนละคันไปเลย มันยกได้ต่ำมากเลยนะครับ ขับได้เหมือนของจริงเลยนะผม การโยกกันอะไรเหมือนของจริงเป๊ะนะครับผม เหมือนของจริงโปแชะ จุ๊บ เดี๋ยวผมเอา Liebherr มาขับเล่นดีกว่านะผมไม่ได้ขับนานแล้ว คันแม่งคันตั้งใหญ่นะเกือบ40 ตันนะแต่บุ้งกีแบบเล็กมากเลยอะดูดิ บุ้งกีอย่างเล็กเลยนะแต่ว่า arm เนี่ยใหญ่แบบใหญ่เริ่มเทิมด้วยนะครับ arm ยังใหญ่เลยนะผมโอ้โห arm มันใหญ่แล้วก็สั้นนะแต่บุ้งกีแม่งอย่างเล็กอะดูดิ มันสวยนะแต่ว่ามัน ดูแปลกๆอะ บุ้งกีอย่างเล็กเลย arm ก็ใหญ่ บุ้งกีมันควรที่จะใหญ่มากกว่านี้นะครับ เล็กแต่ลึกใช่ไหม โอ้จอยมันก็ขับไม่ได้เดินไม่ได้ จอยลวน ลองตักดูนะครับ เอาเช้าเช้าเถอะพี่เช้าเช้าเถอะ Morning อ่ะมา Good morning Good morning Good morning ครับ Good morning นะครับผม Good morning นะใช่ไหม นี้พวก ซานี่ก็มาเล่นน้ำนะครับผมวันนี้ใช้แคทกับ Liebherr นะครับ งานสร้างสนามฟุตบอลแล้วกันนะครับผมไปครับผม สร้างสนามฟุตบอลไปเลย มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วดูผู้ชายพันดี โอเค ถอยเลยถอยเลย เด้มันต้องมาดูกันนี้ แคท vs Liebherr นะครับผมแคทชนะกินขาด เพราะว่าแคทมัน50 ตันนะส่วน Liebherr ก็38 ตันนะครับผมกับ40 ตันนะครับผมก็ แคทบุ้งกีใหญ่กว่านะครับกินขาดยังไงก็กินขาดอะ แคทชนะขาดลอยนะไม่ต้องคือมันเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันคนละขนาดกันนะครับเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะเทียบกันแคทมันก็ต้องชนะอยู่แล้ว ไอ้นี่ทั้งช้านะครับผมช้าด้วยแล้วก็ อาร์มสั้น แล้วก็บุ้งกีเล็กโอ้ เสียหมดเลยนะครับ ดูดิบุ้งกีเขาเล็กมากเลยนะครับ บุ้งกีเขาเล็กจริงๆนะครับ แต่ว่ามันได้ความลึกนะแต่แคทก็ลึกนะ แคทไม่ใช่ว่าไม่ลึกนะ แคทลึกกว่านี้อีกด้วยซ้ำเนี่ย นี่ แต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันทุกอย่างมันใช้งานได้หมดเลย นะครับผมใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม เนี่ยเห็นไหมอาร์มมันสั้นเห็นไหม ระยะนี้ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะอาร์มสั้นมาก ถึงปะ เฮ้ยเกือบไม่ถึงอ่ะเห็นไหม อาร์มอย่างสั้นเลยนะครับ อาร์มมันสั้นจริง โอ้ว้าวโอ้ว้าว เนี่ยมันน่าจะดึงถอยมาได้เนาะ แม่ดึงตัวเองซะงั้นเลย ดึงตัว <laughs> ดึงแต่ที่จะดึงรถดำมึงมาดึงตัวเองนี่นะ โอ้ แต่ที่พี่จะดึงรถดำเนาะ ดึงตัวเองซะงั้นเลยนะผมไปถอยถอย นะผม เอา ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ย อันนี้ตอนนี้เรา ตอนนี้เราตักได้ 74% นะผู้ชมครับก็เหลืออีกนานนะครับผม เหลือยาวไกลครับหนทางนี้ครับผมผู้ชม มันคือมันเลือกระดับได้ไงมันไม่เหมือนบนมือถือไง คือมันทำแบบหนักจริงๆครับ มันทำแบบหนักมากๆเลยนะถ้าทำจริงๆอ่ะ จวดครับจวดจวดครับจวด ผมว่าขับแคทดูมีความสุขกว่านะ ใช่ปะขับแคทดูมีความสุขกว่าปะ อันนี้เราขายได้ตังค์ด้วยนะครับเราตักใส่รถดำ รถมันช้ามากเลยผมขอโกเปโก้รุ่น11ได้ปะSK 140รุ่น11อ่ะเอาขอเอามาให้ผมเถอะมาผมขับแบบไม่ขับรุ่นอื่นเลย ไหนดูดิ ผมจะไม่ขับรุ่นอื่นเลยถ้าโกเปโก้รุ่น11มาเนี่ย นะครับผม เป็น DLC นะครับแหม ไม่งั้นเราเอาแคทก็ได้เนาะเอาแคท Next Gen ก็ได้เนาะ ขนาด Liebherr ยังมี DLC เลย แคทไม่มี DLC เลยเหรอ โอ้แท็กใหญ่มากนะสำหรับแคท แล้ว arm ดูดิ arm โคตรยาวอ่ะดูดิ แล้ว arm เขาไม่ใหญ่แบบเทอะทะเหมือน Liebherr นะครับผม เดี๋ยวลองขายดูดิ เต็มพอดีเลย เวลาขับมันดูแบบ ดูแบบโล่งๆอ่ะดูเร็วๆแต่ Liebherr มัน arm มันใหญ่มากนะครับ Arm มันใหญ่จริงๆดูดิ เฮ้ยไม่ใช่ดูนู่นไอตัวนี้ arm เล็ก ตักเร็วด้วยนะไม่เต็มด้วยนะครับเห็นไหมไม่เต็มเอาอีก โอ้ใจเย็นใจเย็น ทำไมตักไม่สะอาดเลยวะ ต้มเรียบร้อย ชนกันอีก แคทขับดีกว่าเดิมอ่ะตั้งแต่มันอัปเดตตัวบุ้งกีให้เนี่ย ขับดีกว่าเดิมมากๆเลยดูดิ เนี่ยเขาขับดีมากเลยอ่ะ โอ้โห ขับดีกว่าเดิมมากๆเลย แล้วไม่ไอถ้าขับบูมสั้นนี่ไม่ต้องห่วงครับมันไม่ชนตัวเองอยู่แล้วครับเนี่ยเห็นไหม มันไม่มีทางชนตัวเองนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ไม่มีทางชนบูมชนอาร์มชนอะไรด้วย ชนแต่แท็กนี่แหละระวังแต่แท็กนี่แหละ แต่ถ้าขับบูมยาวอ่ะโอ้โห ชนอันนี้แน่นอน ชนเขาเรียกว่าชน มันมีโอกาสโดนตัวเองนะครับสำหรับบูมยาวนะครับ เก็บงานครับผม โอ้โหเอื้อมถึงเฉยเหรอ เฮ้ย โหดจัดอ่ะ <laughs> โหดจัด โอ้แคทคองเลยอ่ะ โอเค โหดจัดเลยครับโอ้โหเอื้อมถึงเฉยเลย เดินผิดอีก เดินผิดเรื่องเดินถูกเป็นเรื่องปกตินะครับ โอ้โหสุดจัดสุดจัดนี่ ชืบนี่ เอาแล้วไปถอยทำไมเราพี่ถอยทำไมอ่ะ โอ้ยมึงจะรีบซิ่งไปไหนนะ โอ้ยนี่รีบปีหนีซิ่งเลยนะ จะซิ่งไปไหนจะซิ่งไปไหน จัดไปครับจัดไป ฟับเด้ เทไปเลย ผมอยากให้อย่างเดียวคืออยากให้มันดึงรถได้อยากให้มันดันตูดรถได้อะนะครับผมอยากมาก โอ้ว้าว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เอาแค่เวลาหมดนะครับผมไม่ต้องเอาเสร็จ เวลาหมดก็พอนะครับ โอ้ยไปถึง อันนี้มันเต็มแล้วพี่ เต็มแล้ว <laughs> นี่คือผมกำลังจะสร้างสนามฟุตบอลนะครับผู้ชมก็ใครที่เข้ามาก็ เข้ามาดูได้นะครับ มันมีเกมไหนบ้างที่สร้างสนามฟุตบอลน่ะไม่มีมีแต่เกมบอลมีแต่เกมเตะบอลน่ะจัดทีมเล่นบอลน่ะไม่มีนะเกมไหนที่มันสร้างสนามฟุตบอลน่ะ <laughs> มันไม่มีนะ ผมยังไม่เคยเห็นเกมไหนสร้างสนามฟุตบอลเลยนะผู้ชม มีเกมนี้สร้างสนามฟุตบอลน่ะโหดปะล่ะ เหมือนจะดีนะใช่ปะ เหมือนจะดีนะสร้างสนามฟุตบอลน่ะ อ๋อแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาจะเป็นยังไงอันนี้แค่เริ่มต้นนะครับแค่แบบเริ่มแรกเลยนะครับ เนี่ยมาตักดินเนี่ยแค่เริ่มแรกเลย แบบ แรกๆเลยนะครับ แรกๆเลยแหละ เนี่ยมาแบบ อย่างนี้เลยนะครับ ไม่เสร็จสักทีเนี่ยดินเอาออกไม่เสร็จสักทีเนี่ย วันนี้เอาแคทมาครองงานเลยครับผม เพราะว่าแคททำงานได้เหมือนกับซานี่แล้วครับตอนนี้ตอนแรกซานี่เหลื่อมล้ำนิดนึงเรื่องของบุ้งกีเนี่ยบุ้งกีซานี่มันจะออกได้เยอะกว่าแต่ว่าแคทจะเสียเปรียบเรื่องบุ้งกีที่ออกได้น้อยกว่าซานี่แต่ตอนนี้เท่ากันแล้วครับผม เท่ากันเท่าแบบเท่าจะจัดแล้วนะครับผม วิดีโอหน้าน่าจะเสร็จนะผมสำหรับงานนี้ ลอกตรงนี้นะครับผมได้โอ้โห 84% เอง ไม่น่าจะเสร็จอ่ะ อ๋อเหลือด้านข้างอีกเราต้องไปเก็บขอบข้างอีกนี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาแคทเก็บก็ได้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคอมดับอีก